สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ วันที่สามสิบเอ็ด เดือนสิบ ปีหกสิบสี่ แนวทางฮานอย สูตร เม็ดเดียว เด่น วิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด หก สาม หนึ่ง ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นแอดมินชอบ หนึ่งนะคะ เราก็มารูดหนึ่งกันนะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เอาหนึ่งสองก็ชอบพี่น้องหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งพุ่นเดียชอบเหมือนกันนะคะ ติ๊กไปหมดแล้ว อืม เอาหนึ่งสองเพิ่มนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า